คำหมายความหมายของตะแกรงเบอร์สี่นะครับ ตะแกรงเบอร์สี่ คำว่าตะแกรงเนี่ยก็คือเป็นขนาดของของช่องนะครับแต่ตะแกรงเนี่ยอย่างของเบอร์สี่เนี่ยจะมีขนาด สี่จุดเจ็ดห้า มิลลิเมตร ซึ่งในความหมายในที่นี้เนี่ยตัวตะแกรงเนี่ย จะเป็นตัวแบ่งนะครับถ้าถ้าไอที่อยู่สูงกว่าตะแกรงเบอร์สี่จะเป็นกรวด ภาษาอังกฤษเราเรียก G ถ้าอยู่ที่ถ้าต่ำกว่าตะแกรงเบอร์สี่จนถึงตะแกรงเบอร์สองร้อยนะครับ ตะแกรงเบอร์สองร้อยก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสี่ มิลลิเมตรถ้าอยู่ระหว่างเบอร์สี่ถึงสองร้อยเนี่ยก็จะเป็นทราย ถ้าเล็กกว่าสองร้อยเนี่ยก็จะเป็นดินนะครับดินจะมีสองแบบคือดินที่เป็นตะกอนทราย เราเรียกว่า silt ก็คือตัวตัว M นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัว C หรือตัว clay เปอร์เซ็นต์ค่ายุบตัวของดินดินขุดและดินถมนะครับในการทำประมาณการเนี่ยเขาจะต้องมีการเผื่อขยายนะครับ เนื่องจากการขยายตัวของธรรมชาติ นะเพราะฉะนั้น พวกนี้นะครับก็จะเป็นตารางในการที่เราจะไว้ทำประมาณการนะครับ อย่างอย่างดินถมนะครับดินถมบดอัดแน่นนะครับก็มันจะมีสองชนิดนะครับ มีดินถมแปดสิบห้ากับเก้าสิบห้านะครับตัวนี้ก็จะเป็น stand standard Proctor นะครับถ้าเกิดว่า ยกตัวอย่างดินถมทั่วไปนะครับเก้าสิบห้าเนี่ยหมายถึงว่าเราคิดนะเราคิด ตามแบบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในการที่จะเอาดินมาถมเนี่ยมันจะต้องมีเขาเรียกว่าค่ายุบตัวจากการบดทับเราต้องคูณอีก หนึ่งจุดหก แบบนี้นะครับ ทีนี้ความหมายของ ripper นะครับ ripper ก็คือตัวไอตัวเหมือนตัวคราดนะครับตัวคราด ซึ่งตัวคราดเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าในการบดอัดดินเนี่ย ถ้าเกิดดินที่มันมีอย่าง มีความชื้นมากเกินไปนะครับมากกว่า optimum moisture การที่ทำให้ดินมีความแน่นมากที่สุดนะครับก็จะมีสองประเด็นด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งในเรื่องของความชื้นที่เหมาะสมนะครับความชื้นที่เหมาะสมเนี่ยเราเรียกว่า optimum moisture content มันจะได้ค่ามันถ้าความชื้นที่เหมาะสมแล้วบดอัดด้วยพลังงานที่ถูกต้องนะครับมันจะได้ค่าความหนาแน่นแห้งสูงสุดนะครับหรือเราเรียกว่า maximum dry density ต่อไปนะครับเครื่องจักรที่ใช้สำหรับบดอัดแน่นของทราย คือดินเนี่ยมันมีสองชนิดด้วยกันนะครับดินก็คือมีดินที่มีความเชื่อมแน่นนะถ้าดินที่มีความเชื่อมแน่นเนี่ย เรานึกถึงตัวดินเหนียวนะครับหรือตะกอนทราย นะ ส่วนดินที่มีความเชื่อมแน่นนะครับอ่ามันก็จะเป็นเม็ดเม็ดก็คือนึกถึงกรวดกับทรายเพราะฉะนั้นในการบดอัดทรายเนี่ยเราบดอัดดินที่ไม่มีความเชื่อมแน่นเพราะฉะนั้นดินที่มีความเชื่อมแน่นก็คือไม่มีแรงยึดระหว่างอนุภาคเนี่ยต้องใช้วิธีการสั่น ส่วนดินที่มีความเชื่อมแน่นนะครับก็คือมันจะมีประจุบวกประจุลบของเม็ดดินอยู่นะต้องใช้วิธีการเขาเรียกว่าบดทับ เพราะฉะนั้นในการบดอัดทรายเนี่ยเราก็จะใช้ รถบดประเภทล้อเรียบนะครับแต่ต้องมีการสั่นสะเทือนด้วย นิยามของของสำรวจคืออะไรนะครับ นิยามของสำรวจหรือเรียกว่า surveying เนี่ยเป็นหาความสัมพันธ์นะครับของตำแหน่งบน บนผิวโลกได้แก่ในเรื่องของระยะนะระยะก็คือตัวระยะเนี่ยเราใช้เทปนะครับ วัดได้หรือเราจะใช้เครื่องพวก total station ก็ได้นะครับสามารถวัดระยะได้ ระยะในแนวดิ่งนะครับในแนวดิ่งนะครับเราก็สามารถเปิดมุมได้ แล้วก็มุมราบ นะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยก็จะใช้เอาทั้งหมดเนี่ยมาทำเป็นแผนที่ แผนที่พวกนี้นะครับก็จะมีมาตราส่วนต่างๆนะครับอย่างเช่นถ้างานวางคลองก็มาตราส่วนหนึ่งต่อ สี่พัน ก็แล้วแต่ชนิดของที่เราจะไปทำ ทีนี้เหล็กข้ออ้อยนะครับใช้วิธีการวัดไหนก็คือหลักๆเนี่ยเหล็กเนี่ยเราต้องเช็ค diameter ก่อนนะครับการเช็ค diameter ของเหล็กเนี่ยก็หลักๆก็จะเป็นเวอร์เนียแต่ข้ออ้อยเนี่ยมัน เรียกว่ามันตะปุ่มตะป่ำนะครับเพราะฉะนั้นในการในการเช็คจริงๆเนี่ยว่าคือการเช็คว่า diameter อะไรก็คือดูว่าเหล็กเต็มหรือไม่เต็มวิธีการเช็คนะครับนะเราก็จะดูตารางเหล็ก อย่างเหล็กข้ออ้อยนะครับ ดี บี สิบ นี่หมายว่า เป็นเหล็กข้ออ้อยขนาดสิบมิลลิเมตร นะครับน้ำหนักตรงนี้นะครับน้ำหนักต่อกิโลกรัมเม็ดหมายความว่าเราตัดเหล็กหนึ่งเม็ดนะเราต้องชั่งได้ ศูนย์จุดหกหนึ่งหก หรือมีมีบวกลบนะฮะ ปูนที่มีปูนปูนปูนกำลังสูงสุดคืออะไรอันนี้มันไม่ใช่ปูนกำลังสูงสุดเนี่ยมันประมาณประมาณแบบว่าถ้าเราอยากถอดแบบเร็วนะครับปูนมีมีทั้งหมดห้าชนิดแต่หลักๆนะที่เราจะต้องจำจะมีสามชนิดด้วยกัน ปอร์ตแลนด์ชนิดหนึ่งก็คือพวกงานโครงสร้างนะครับชนิดที่สามนะก็คืองานที่ต้องการถอดแบบเร็วแล้วก็ชนิดที่ห้าก็คือปูนที่ทนซัลเฟตสูงนะครับสามชนิดนี้ที่เราจะต้องจำปรสี่นะครับปรสี่อะไรคืออะไรนะครับปรสี่ก็อย่างตัวนี้นะครับก็จะเป็น อ่า มันจะมีปรหนึ่งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับเราสามารถ search ในอินเทอร์เน็ตได้แต่ก็ถามว่าปรสี่คืออะไรปรสี่ก็คือรายการปริมาณงานและราคา นะครับรายงานปริมาณถ้ามันมีปริมาณ งานกับราคาเนี่ยภาษาอังกฤษเราเรียกอีกทีนึงก็คือเราเรียกว่า บี โอ คิว นะ บี โอ คิว หรือ Bill of of Quantity เทปูนนะครับต้องเทเสร็จกี่นาทีก็จะมีอยู่ในสอง สอง สองอย่างด้วยกันนะครับก็คือ สามสิบถึงสี่สิบห้า นะครับ ก็คือในการเทเนี่ยเราต้องเทก่อนที่เราเรียกว่า initial set นะ ในปูนเนี่ยมันจะมีการ มันจะประกอบด้วยการจะทำให้ปูนแข็งเนี่ยมันจะมีปฏิกิริยาที่เราเรียกว่าปฏิกิริยา hydration ก็คือปูนบวกน้ำเนี่ยปูนบวกน้ำเราเรียก cement paste นะครับมันจะเกิดปฏิกิริยา hydration ก็คือเกิดความร้อนพอเกิดความร้อนปุ๊บเนี่ยมันจะประสานพวกหินทรายนะเพราะฉะนั้นในการที่มันจะเกิดปฏิกิริยา hydration หรือเกิดให้สมบูรณ์เนี่ยมันต้องเกิดเราต้องไม่ไปยุ่งมันก่อน initial set นะครับปกติ initial set เนี่ยอยู่ที่หกสิบ หกสิบนาทีนะถึงสองชั่วโมงถ้าเกิดว่าเราต้องการเทคอนกรีตที่มันยาวกว่านี้นะครับเราต้องใช้พวก admixture นะครับเติมเข้าไป นะเพราะฉะนั้นอยู่ที่สามสิบถึงสี่สิบห้าแล้วแต่แนวข้อสอบนะครับนะฮะ ถ้าไม่งั้นก็ตอบสามสิบไปก็ได้ครับ จะเทคอนกรีต จำนวนมากชั้นคำว่ามากชั้นเนี่ยนะครับน่าจะเป็นแบบความสูงของชั้นจะเลือกใช้วิธีไหนดีนะมีสายพานเครนคนปั๊มถ้าเราจะเทที่สูงนะครับเราต้องใช้รถปั๊มอันนี้โอเคอยู่แล้ว นะ ต่อไปนะครับการเก็บตัวอย่างนะครับการเก็บตัวอย่าง ของ ทรงกระบอกนะครับหรือที่เรียกว่า cylinder เนี่ยเราต้องเก็บยังไงตามกระทุ้งกี่ชั้นก็คือตามสามชั้น ชั้นละยี่สิบห้าครั้งนะครับเก็บตัวอย่างมันจะมีทั้ง cube และก็ cylinder นะครับกำลังของของ ของ cylinder เนี่ยจะมากกว่า cube นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเก็บด้วย ลูกบาศก์นะครับเราต้องคูณด้วย ศูนย์จุดแปดสามสาม นะถึงจะกลับมาเป็นกำลังของ cylinder ค่ายุบตัวของอะไรมากสุดนะครับอันนี้ก็เราก็ต้องไปดูนะครับค่ายุบตัวไอ้ตารางนี้เราก็ต้องจำนะครับเนี่ย ว่าค่ายุบตัวเนี่ยพื้น สนามบินนะ งานฐานรากงานปั๊มไอ้พวกเนี้ยนะครับเราก็ต้องจำไอ้ที่มันมากๆก็คือสิบคำว่า สลัมมากก็คือเหลวนะครับเหลวก็คือพวกงานคอนกรีตปั๊มอ่าคนต้องเหลวนะต้องเหลวหน่อย พวกเสาเข็มนะฮะแต่ทีนี้เราก็มาดูนะครับถ้าถ้าวิเคราะห์ก็คือถนนนะครับถนนอยู่ที่ห้าโดยห้า ทีนี้มาดูเสาคานพื้นนะถ้ามันก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราคิดว่าถ้าเยอะเนี่ยหมายถึงเหลวนะหมายถึงเหลวถ้าเหลวเนี่ยมัน อะไรที่เราต้องการความเหลวก็คือเราต้องการเทพื้นที่แคบๆนะก็น่าจะเป็นเสา เพราะว่า เสาก็คือมันต้องใช้หนึ่ง หินเม็ดหินขนาดเล็กนะครับแล้วก็คนคนกรีดข้างเหลวหน่อยเพราะว่ามันมันเทที่ที่ที่แคบ ระยะเวลาในทอนแบบกี่วันนะครับอันนี้นะฮะ มันก็จะมีหลายมาตรฐานนะครับแต่เราก็จะเราส่วนใหญ่เนี่ยก็จะนิยมใช้ของวสทนะครับวสทก็คือแบบหล่อด้านเสาคานพื้นกำแพงเนี่ยก็สองวันแบบหล่อท้องพื้นสิบสี่วันแล้วก็ท้องคานยี่สิบเอ็ดวัน อ่าเหมือนเมื่อกี้นะครับอ่าในการเทเนี่ยนะครับ อะไรที่ทำให้คอนกรีตเทง่ายนะครับนะเราก็จะมาดูนะครับก็เราต้องใส่สารผสมเพิ่มเข้าไป นะครับตัวที่ทำให้คอนกรีตเทง่ายเนี่ยก็จะมี Type A ก็คือ water reducing ก็คือ ลดน้ำนะครับลดน้ำเพิ่มกำลังตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของ ทำให้คอนกรีตเทไหลง่ายด้วยนะครับ แล้วก็ตัว B นี่ก็คือ retard retarding นะครับคำว่า retarding ก็คือเหมือนเหมือนเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเราจะต้องเทมากกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับเราก็ต้องใส่น้ำยาที่เราเรียกว่า retarding เพื่อให้ไปถึงหน้างานเนี่ย คอนกรีตเนี่ยยังเขาเรียกว่าชะลอการก่อตัวในและเบื้องต้นที่เราเรียก initial set Type C ก็คือเร่งการก่อตัวนะครับหลักๆเราก็จะจำ A B C นะครับที่เหลือมันจะเป็นตัวลูกผสมนะครับ อ่า เขาถามว่าไม่ลดกำลังแล้วก็เทง่ายไม่ลดกำลังก็คือ water reducing มวลรวมคละดีคืออะไรนะครับคำว่าคละดีก็คือ well grade นะ well grade ก็คือมันจะมีเม็ดใหญ่เม็ดเล็กถ้า polygrade มันจะเป็นถ้าเป็นกรวด well grade ก็เป็น จี ดับเบิลยู ถ้าเป็น polygrade ก็เป็น จี พี ก็คือเม็ดมันก็จะเท่ากันเราก็มาอ่าน choice นะครับมีทั้งมวลรวมหยาบและมวลรวมละเอียด โอเคนะฮะแต่มันแต่ว่ามวลรวมมวลรวมคือไอ้นี่ก็มวลรวมก็คือมีทั้งหินและทรายใช่ป่ะ ช่องว่างน้อยที่สุดอ่าอันนี้น่าจะน่าจะโอเคมากที่สุดนะก็คือมันจะมีเม็ดใหญ่เม็ดเล็กเนี่ยทำให้ช่องว่าง เมื่อช่องมันว่างนะครับในปริมาตรที่เท่ากันเนี่ย จี ดับเบิลยู เนี่ย หรือ well grade เนี่ย อัตราความหนาแน่นต่อต่อหน่วยเนี่ย ก็คือเราชั่งเนี่ยมันจะได้น้ำหนักมากกว่าพวกคละไม่ดี ข้อใดไม่ใช่ในการบริหารโครงการนะครับนะบริหารโครงการก็ ก็จะมีหลายตัวด้วยกันนะครับขอบเขตนี้ก็ใช่งบประมาณกำหนดเวลา ผลงานนะครับผลงาน ผลงาน ข้อสิบแปดนะครับข้อใดไม่ไม่ใช่ผู้เกี่ยวข้องในการก่อสร้างเออไม่เขาพูดถึงการก่อสร้างใช่ไหม นะครับก็จะมีพวกแบบเจ้าของงานผู้รับเหมาร้านค้า อันนี้ก็ตอบใหม่นะฮะน่าจะเป็นร้านค้าดีกว่า นะครับร้านค้า พวกแบบก็ยังเกี่ยวเจ้าของงานก็ยังเกี่ยวนะครับในเป็นการเป็นผู้ว่าจ้างอันนี้น่าจะร้านค้า ถูกไหมเพราะว่าผู้รับเหมาเนี่ยไปซื้อของจากร้านมา งานบริหารและควบคุมโครงการแบ่งออกเป็นกี่ช่วงนะครับ แบ่งออกเป็นสี่ช่วงก็ ควบคุม คุณภาพก่อนการก่อสร้าง ควบคุมวัสดุที่เอามาใช้งานแล้วก็ควบคุมเวลาแผนการแล้วก็จัดประชุมติดตามงาน หน่วยใดมีค่ามากที่สุดนะครับไอ้ตรงหน่วยเนี่ยก็จะมีตารางอยู่นะครับไอ้พวกนี้เราต้องจำนะครับ โจทย์ก็ถามจิกะเมกะเซนติถ้าเราต้องจำนะครับอย่างหลักๆที่ต้องจำให้ได้คือเซนติ เซนติก็คือเซนติเมตรนะฮะก็คือ สิบกำลังลบสอง นะครับสิบกำลังลบสอง กิโลก็คือ สิบกำลังสิบกำลังสาม เซนติเซนติอยู่นี่สิบกำลังลบสอง เมกะเมกะสิบกำลังสิบกำลังหกแล้วก็จิกะ จิกะก็สิบกำลังเก้า นะก็ถ้าเกิดสอบครั้งต่อไปนะครับก็ควรจะจำให้หมดนะถ้ามันถามแนวนี้นะฮะ ข้อใดนะครับไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งนะครับปกติเราจะจำว่าเฮ้ยไม้สักเว้ยเป็นไม้เนื้อแข็งใช่ไหมจริงๆไม่ใช่นะครับตามการแบ่งประเภทนะครับของวิศวกรรมเนี่ยก็จะแบ่งไม้ เนื้ออ่อนเนื้ออ่อนมากเนื้อแข็งปานกลางนะครับนะทีนี้ดูสักนะครับสักก็จะอยู่ในประเภทไม้เนื้ออ่อน อ่าพวกนี้นะครับเราก็จำจำไปบ้างนะครับเนี่ยไม้เนื้อแข็งไม้เนื้อแข็งมาก การเทคอนกรีตทับคอนกรีตเก่านะทำด้วยวิธีใดนะครับเราก็ต้องเตรียมเขาเรียกปูนกับทราย ปูนกับทราย เราเรียกว่า mortar นะครับ mortar ถ้าปูนปูนบวกน้ำปูนบวกน้ำเนี่ยเราเรียก cement paste ขนาดตุ้มตอกเสาเข็มนะครับควรจะมีขนาดเท่าไหร่ขนาดตุ้มที่ใช้ตอกเสาเข็มนะครับควรจะมี น้ำหนักอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดเจ็ด ถึง สองจุดห้า เท่าของน้ำหนักเสาเข็ม บล็อก shear นะครับบล็อก shear คืออะไรนะครับบล็อก shear นะคำว่าบล็อก shear ก็คือการวิบัติเนื่องจากการฉีกขาดนะเนี่ยการฉีกขาดอาจเกิดขึ้นกับชิ้นส่วนตรงรอยต่อหรือจากการกระทำกันระหว่างแรงดึงกับแรงเฉือนเราเรียกว่าบล็อก shear ระยะ ยกลูกตุ้มเสาเข็มประมาณเท่าใดนะครับลูกตุ้มก็อยู่ประมาณ สามสิบถึงแปดสิบเซนติเมตร ถ้าจะใช้ราคากลาง ต้องดูจากส่วนราชการใดนะครับตัวนี้ก็คือกรมบัญชีกลางนะครับมันจะมีคู่มือของกรมบัญชีกลางอยู่ นะ ข้อใดไม่ใช่การบริหารงานก่อสร้างนะครับส่งมอบงาน อันนี้มีจำไม่ได้ด้วยนะจัด จัดจ้างออกแบบอ่าน่าจะเป็นจัดจ้างเพราะว่ามันไม่อยู่ในการบริหารก็คือมันเสร็จแล้ว นะครับเสร็จแล้ว อ่า แผ่นพื้นสำเร็จรูปนะครับต้องวางอยู่บนคานอย่างน้อยกี่เซนนะครับสำหรับแผ่นพื้นสำเร็จรูปเนี่ย จะต้องวางอยู่ในคานอย่างน้อยนะครับประมาณหกเซนติเมตร ทดสอบแรงดึงเหล็กนะครับใช้เครื่องมืออะไรนะตัวนี้เราก็คือตัวนี้ก็คือเป็นเครื่องอที่ใช้ในการทดสอบแรงดึงเหล็ก ทีนี้ในการดึงเนี่ยนะครับเราจะมาดูได้ในการดึงเหล็กก็จะมีตัวที่เราจะต้องดูก็คือเรื่องของ strength กับ strain นะฮะ ในการดึงเนี่ยเหล็กเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า ก่อนที่มันจะยืดนะเด็กเด็กเนี่ยเราเรียกว่า tensile strength ก่อนที่มันจะยืดเนี่ยเราเรียกว่า yield strength นะครับ yield strength ถ้าเป็นเหล็ก เอส อาร์ ยี่สิบสี่ นะครับ yield อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย เค ซี กิโลกรัมต่อตารางเซนถ้าเป็นข้ออ้อย เอส ดี สามสิบ นะครับ เอส ดี สี่สิบ เอส ดี ห้าสิบ เอส ดี สามสิบ ก็คือ yield อยู่ที่ สามพัน เอส ดี สี่สิบ yield อยู่ที่ สี่พัน เอส ดี ห้าสิบ อยู่ที่ ห้าพัน เค ซี ก็คือจำตามมาตรฐานได้เลย แล้วก็จุดที่สูงที่สุดนะฮะพอตัวนี้เริ่มยืดนะครับเริ่มยืดเนี่ยนะครับสังเกตดูนะครับ ตรงนี้จุด B เห็นไหมพอเริ่มยืดมันเป็น delta L นะครับข้างนี้ ตัวนี้ D D มันยืดข้างบนนะอันนี้ยืดข้างบนเพราะฉะนั้น จะมีส่วนที่เราเรียกว่า strain นะครับ strain ก็คือ delta L ส่วน L ศูนย์ ก็คือตัวที่มันยืดตรงนี้นะครับหารด้วย ความยาวเดิมนะฮะพอมันยืดไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็เราก็จดนะครับ เราก็ว่าคำนวณข้างล่างก็จะเป็น stress ข้างบนก็จะเป็น strain ทีนี้ท่อท่อเทคอนกรีตในเสาเข็มนะครับก็คือในในวิธีการทำเสาเข็มเจาะนะเราก็จะ ทำการเจาะหลุมนะครับกระแทกเข้าไปนะครับเนี่ยก่อนเทนะครับก่อนเทถ้าเป็นเสาเข็มที่ลึกมากๆเนี่ยนะครับเราจะมีวิธีการนะครับก็คือระวาง casing นะครับท่อที่ที่ใส่เข้าไปเนี่ยเราเรียกว่าท่อ casing นะครับก่อนที่จะเทคอนกรีต ตัวท่อ casing เนี่ยที่วางอยู่ในนี้เนี่ยเพื่อป้องกันเขาเรียกว่าไม่ให้ไม่ให้ดินเนี่ยมันมันพังเข้ามา ข้อดีของเสาเข็มเจาะนะฮะก็คือสามารถสร้างในพื้นที่แคบได้ แล้วก็ลดในเรื่องของแรงสั่นสะเทือน ผู้มีหน้าที่ควบคุมคำนวณราคากลางนะครับ ต้องต้องนำราคาแหล่งใดมาเป็นหลักคือหลักๆเนี่ยก็คืออันที่หนึ่งเลยก็คือดูพาณิชย์จังหวัดก่อน นะครับจากเมื่อดูพาณิชย์จังหวัดเสร็จนะฮะก็ มาดูราคา อ่ามันจะมีสองส่วนไอ้ที่เป็นมกเนี่ยก็คือเราดูที่พาณิชย์จังหวัดได้เลยส่วนที่ไม่ใช่มกและพวกดินหินทรายพวกเนี้ย เราต้องไปดูตามแหล่ง นะครับแหล่งก็คือไปสืบราคาจากแหล่งแต่ให้แต่ให้ดีที่สุดนะครับก็คือถูกต้องตามระเบียบคือเราเอาพาณิชย์จังหวัดก่อนแต่ถ้าไม่มีก็คือจังหวัดใกล้เคียงก่อนนะจังหวัดใกล้เคียงก่อน พื้นที่ก่อสร้างนะครับตำแหน่งเขตก่อสร้างเป็นหน้าที่ของใครนะครับ ผู้รับจ้างผู้ควบคุมงานเจ้าของอาคาร ในพื้นที่เขาบอกว่าพื้นที่ เขตก่อสร้างนะเป็นอำนาจของใครถ้าเป็นฝั่งผู้รับจ้างนะครับนะก็คืออำนาจใหญ่สุดก็คือผู้ควบคุมงาน นะผู้คุมงาน ขุดดินฐานรากต้องเผื่อกี่เปอร์เซ็นต์นะครับปกติเราขุดดินเนี่ย นะ ในการขนทำไมเราต้องเผื่อใช่ป่ะเพราะว่าเราจะได้คำนวณว่า ดินที่ขุดหนึ่งลูกบาศก์เมตรเนี่ย เวลาขุดออกมามันจะไม่ใช่หนึ่งลูกบาศก์เมตรนะครับมันจะต้องมีส่วนเผื่อนะครับตรงนี้นะครับส่วนเผื่อเนี่ยส่วนก็คือมาตรฐานจะอยู่ที่สามสิบก็คือเราขุดดินหนึ่งลูกบาศก์เมตรดินที่ได้จากการกองเนี่ยก็คือ หนึ่งจุดสามศูนย์ ลูกบาศก์เมตรเพราะฉะนั้นถ้าเรามีรถบรรทุก อ่ามาสามารถบรรทุกได้หนึ่งลูกบาศก์เมตรเพราะเราก็ต้อง ขนสองเที่ยว โอเค อันนี้เป็นในส่วนของโยธาก่อนนะครับถ้าเกิดว่าใคร ยังมีข้อไหนก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์นะครับว่ายังตกข้อไหนอยู่นะครับเพราะ เราก็จะเฉลยไปก่อนบางข้อเนี่ยมันไม่ชัดนะครับก็ยังเฉลยไม่ได้แล้วก็ในส่วนของพรบควบคุมอาคารนะครับเดี๋ยว รอทางอาจารย์กำลังเฉลยอยู่นะครับตอนนี้อาจารย์ยุ่งๆอยู่นิดนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ